กับกรณีนี่ฮะจบแค่ม .หก อ้างเป็นหมอให้ดมยาสลบด้วย เดี๋ยวเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นอย่างไร ประเด็นต่างๆที่สำคัญผมอยากให้คุณผู้ชมชมนะฮะเพราะว่ามีผมเชื่อว่ามีผู้เสียหายจำนวนเยอะ
ค่ะ
ที่ยังไม่ได้มาร้อง
อา
ตอนนี้ยี่สิบ กว่าคนที่มีมาแล้วนะฮะคุณกายสวิทย์ครับ
ดูจากพาดหัวข่าวแบบนี้อาจจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ก็เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วไง
ฮะ
ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
ครับ
ปคบกับอย.ไปบุกจับคลินิกเถื่อนแปดแห่ง
อา
อืม
แล้วก็ไปเจอหมอเถื่อนแบบนี้แหละครับแต่ที่น่าตกใจที่พีคเลย
อืม อืม
พอถูกจับได้แล้วปรากฏว่าชายที่อ้างตัวเป็นหมอเป็นเจ้าของคลินิกหนึ่งแห่งในนั้นเนี่ย ยังเปิดรับลูกค้าอีก
ยัง ยังไม่หยุด
มีผู้เสียหายอีกกว่า ยี่สิบ คนโอนเงินไปทำศัลยกรรม คือไม่รู้ข่าวหรือเปล่า แล้วถูกจับอ้าวถูกจับแล้วไงต่อประกันตัวออกไปไง
ฮะ
อา
พอประกันตัวไปเสร็จปั๊บเปิดรับลูกค้าอีกครับน่าตกใจไหมล่ะเดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้กับผมกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพวกผมกายสวิทย์ลีลพงศ์วัฒนานะครับต้องยอมรับจริงๆว่ายุคนี้สมัยนี้เรื่องการดูแลตัวเองให้ดูดีก็จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จอีกทางด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้มีคนเข้ามาใช้บริการผ่านคลินิกเสริมความงามเป็นจำนวนมากถ้าเกิดเราไปคลินิกที่ได้รับความน่าเชื่อถือไม่เป็นไรแต่ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเรื่องของหมอเถื่อนในปัจจุบันมีไม่น้อยเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวเรื่องการฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ต่างๆเป็นหมอเถื่อนหมอกระเป๋านัดฉีดตามคอนโดมิเนียมต่างๆแต่ที่เป็นข่าวใหญ่ก็คือว่าเป็นหมอมาทำศัลยกรรมเลยครับทำเสริมจมูกทำตัดเหนียงต่างๆมีผู้เสียหายมาร้องเรียนกับรายการเช้านี้ที่หมอชิตนะครับว่าถูกหลอกด้วยครับคือจริงๆตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าถูกหลอกแต่ที่เป็นข่าวมา
ใช่เพิ่ง อ่าเดือนธันวาเลยค่ะช่วงวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ ใช่ค่ะ มันรู้สึกว่ามันบางเกินไปเราควรที่จะแก้ไขให้เขาได้แล้ว
เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาที่มีเจ้าหน้าที่ปคบครับก็คือตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำค่วามผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ใช ใช่ค่ะ เป็นขาว
ได้ไปจับกลุ่มคลินิกเถื่อนถึงแปดแห่งด้วยกันครับแล้วหนึ่งในนั้นเป็นคลินิกที่มีชื่อว่านายอาร์มเนี่ยเป็นเจ้าของครับอ้างตัวว่าเป็นหมอเรียกตัวว่าหมออาร์มหมออาร์มอายุยี่สิบสามปีอยู่เลย
เฮ้ย
ดูน่าเชื่อถือเหรอเป็นหมอแล้ว
ยี่สิบสาม ไม่น่าจะได้เป็นหมอนะคะ
นี่นะครับคือเขาแอบอ้างตัวเองว่าเป็นเจ้าของคลินิกเป็นหมอด้วยสนใจทำเสริมจมูกผ่าตัดศัลยกรรมต่างๆเดี๋ยวหมออาร์มคนนี้จะทำให้นี่นะครับหนึ่งในผู้เสียหายชื่อคุณหนึ่งนามสมมุตินะครับก็มาทำศัลยกรรมที่คลินิกของนายอาร์มคนนี้แหละเธอเล่าว่าเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธออยากจะไปตัดเหนียงหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ไปเจอคลินิกแห่งนี้แหละครับราคาไม่แพงไม่ถูกเกินไปแล้วก็มีคนติดตามเยอะน่าเชื่อถือก็เลยติดต่อไปเลยครับจ่ายเงินเต็มจำนวนก่อนเลยพอไปถึงก็ไปเจอกับนายอาร์มนี่แหละครับที่อ้างตัวว่าเป็นหมอแล้วอ้างว่าเป็นเจ้าของคลินิกด้วย เธอจะไปแค่ตัดเหนียงแต่ถูกโน้มน้าวคุณทีนคุณปุ้ยคุณผู้ชม
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วนะคุณหนึ่งจะมาตัดเหนียงอย่างเดียวเดี๋ยวคุณหมอโปรโมชั่นพิเศษให้เลยเสริมจมูกให้ด้วยราคาอยู่ที่ เจ็ด หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวหมออาร์มคนนี้จะลงมือดูแลเองทุกอย่างให้ดมยาสลบเองแล้วเดี๋ยวผ่าตัดศัลยกรรมให้ด้วยหลังทำเสร็จเนี่ยปรากฏว่าคุณหนึ่งเจอปัญหาครับปลายจมูกที่เสริมซิลิโคนเนี่ยเหมือนมันจะทะลุอะรู้สึกแบบคันแล้วก็เจ็บเวลาใส่หน้ากากอนามัยพยายามติดต่อให้แก้ไขให้ก็เงียบหายไปเนี่ยเปิดให้กับทีมข่าวของเราคุณจุสันติวิธีพบุตรก็ไปสัมภาษณ์เปิดใจกับคุณหนึ่งผู้เสียหายรายนี้นะครับคือจมูกเหมือนบางๆเหมือนมันจะทะลุออกมาเนี่ยนะครับตอนแรกๆก็ติดต่อไปหานายอาร์มคนนี้แหละเจ้าของคลินิกว่าให้รับผิดชอบหน่อยก็พยายามบ่ายเบี่ยงนะครับสุดท้ายเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะแก้ไขให้แต่ต้องโอนเงินไปให้ด้วยนะ
ครับ
โอนเงินไปให้เพิ่มเติมอีกนะครับอ่ะก็โอนไปสุดท้ายก็มาทราบข่าวว่าถูกตำรวจปคบบุกไปรวบตัวนายอาร์มเนื่องจากว่าเป็นหมอเถื่อนไปฟังเสียงผู้เสียหายรายนี้กันครับ
รู้ว่าเขาเองอ่ะไม่ใช่หมอ คนที่คุยกับหนูอะค่ะ ได้มีการร่วมผ่าตัดตัวเราด้วย อ่า เขาไม่ใช่หมอหนึ่ง สอง มีการคดีฉ้อโกง มีการทำอ่าใบของหมอปลอม มีการทำอ่าซิลิโคนเถื่อน หรือว่าสารเหลวเถื่อนด้วยค่ะ แล้วก็มีผู้คนหลายคนที่โดนกับคลินิกเนี้ยเยอะมากจำนวนสิบกว่าคนที่รวบรวมได้
ตอนนี้จมูกเป็นยังไงบ้างครับ
จมูกบางมากค่ะ แทบจะทะลุแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เจ็บค่ะ แสบๆนิดนึง ก็คือเวลาใส่แมสอย่างเงี้ย ถูหน่อยๆก็คือแสบ รู้ว่าเขาเองอ่ะ
ผู้เสียหายอีกคนหนึ่งที่มาร้องกับเราชื่อคุณเก๋ครับคุณเก๋บอกว่านอกจากจะถูกหลอกทำศัลยกรรมแล้วยังถูกหลอกลงทุนอีกครับคือไม่รู้คุยกันยังไงไปคลินิกเสริมความงามคุณปุ้ยจะไปดูแลตัวเองตัดเหนียงหน่อย
ฮะ ค่ะ
นะถูกนายอาร์มคนนี้ชักชวนมาลงทุนสูญเงินไปเกือบ หกแสน บาทอีกด้วยครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่รู้นะมารู้อีกทีก็เป็นข่าวว่าปคบบุกไปจับกลุ่มนายอาร์มคนนี้ไปฟังเสียงผู้เสียหายกันครับ
เขาเรียกตัวเองว่าหมออาร์ม แล้วเขาก็จะมีอีกชื่อหนึ่งว่าหมอชอน เป็นคนลงมือผ่าตัดเอง ซึ่งเราเลยคิดว่าเขาว่าเป็นหมอ เพราะว่าเราไม่คิดว่าคนอื่นที่ไม่ใช่หมอ หรือไม่ได้เรียนจบหมอจะกล้าลงมีดกับคน ที่เรารู้ว่าโดนจับแล้วไปหลอกคนอื่น เนื่องจากว่าเมื่อเขาโดนจับคือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ หลังจาก ยี่สิบสี่ พฤศจิกา ยังมี สลิปที่โอนเข้าในนามโรเซ่คลินิกจิระลาภนาวินอยู่ ใช้คำว่าเกือบทุกวันในเดือนธันวา มูลค่ารวมๆเนี่ย ห้าถึงหกถึงเจ็ดแสน ซึ่งเฉพาะที่เรารวบรวมได้ เพราะว่าก่อนที่เขาอะ ก่อนที่เราจะรวบรวมไม่ได้คือเขาปิดคอมเมนต์พอเขาปิดคอมเมนต์เราจะไม่เห็นผู้เสียหายเราเลยไม่สามารถรวบรวมได้ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นในสังคมครับถูกจับกุมได้นายอาร์มก็ประกันตัวออกไปแล้วทางคุณเก๋บอกว่าตอนนี้ที่เฉพาะรวบรวมได้นะมีอีกกว่า
อ๋อ ค่ะ
ยี่สิบ คนโอนเงินไปให้กับนายอาร์มคลินิกแห่งนี้
ค่ะ
คือไม่รู้ไหมว่ามีการจับกุมแล้วไม่รู้ว่าเป็นคลินิกเถื่อนด้วย
นี่ไงถึงบอกว่าต้องดูข่าวนะใช่ไหมคะ
เนี่ย แล้วคุณเก๋ว่าเนี่ยเฉพาะในสายของพวกเรานะแต่ไม่รู้ว่ายังมีคนอื่นๆอีกที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็โอนเงินไปให้กับคลินิกแห่งนี้อีกหรือไม่ทั้งทั้งที่ผ่านมาแค่เดือนสองเดือนเท่านั้นเองที่มีการบุกเข้าไปจับกุมซึ่งผมเข้าไปตรวจสอบล่าสุดนะชื่อคลินิกแห่งนี้เข้าไปดูได้
ครับ
ยังมีการเปิดเพจอยู่เลยแล้วก็ความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยก็คือเมื่อสักกลางปีที่แล้วเดือน
อ้าว
อืม
มิถุนายนก็เป็นการโพสต์โปรโมชั่นการทำศัลยกรรมแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะมีคน
ค่ะ
ฮะ
หนึ่งบอกเตือนภัยโกงแล้วแคปข่าวที่มีการบุกไปจับกุมคลินิกเถื่อนแห่งนี้แหละครับ
ฮะ
อา
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญและเรื่องใหญ่เป็นเรื่อง จริงจังนะผมว่าเอ่อคือคนนี้ร้องมาที่ผม
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วผมก็ส่งต่อให้คุณคุณสันติวิธีเพื่อที่จะมามาดูเรื่องนี้เคสนี้เพราะว่าพอมันเป็นข่าวดังแค่ช่วงช่วงหนึ่งแล้วก็เงียบไปใช่ไหมครับพอเงียบไปเขากลับมาทำแบบนี้คำถามแรกผมถามเลยว่าถ้าคุณให้ดมยาสมมุติเกิดเกิดอะไรขึ้นมาเกิดคนแพ้แล้วคนไข้เสียชีวิตแล้วครับหรือเป็นระบาดเจ็บใช่ไหมนึกออกป่ะเวลาทำเราไม่รู้ไงว่าเขาใส่อะไรยังไง
ค่ะ ใครรับผิดชอบ ใช่ บางที
จบแค่ม .หก อ่ะแล้วคุณมาทำเรื่องแบบนี้คุณต้องรอให้คนตายก่อนเหรอ
อ้อ ค่ะ
ถึงจะเอาจริงๆจังๆกับคนคนนี้
แล้วต้องไปตรวจสอบขยายผลต่อด้วยนะทำเป็นขบวนการหรือเปล่าคือไม่ใช่แค่อ้างว่าฉันเป็นหมอแต่มีการสร้างหลักฐานเท็จเข้ามาด้วยไงครับ
อืม
อืม
มีการว่ามีการจดทะเบียนถูกต้องเป็นหมอถูกต้องตรงนี้แหละไปได้มายังไงแล้วคนก็ถามว่าโหหมออายุ ยี่สิบสาม ปีไปเชื่อได้ยังไงต้องยอมรับนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้หมอหน้าเด็กเยอะ
ฮะ ฮะ
อา
ครับ
บางทีเราเข้าไปคลินิกเราจะถามแล้วคุณหมออายุเท่าไหร่ครับ
ใช่
อืม
ค่ะ
ไม่มีใครกล้าถามบางทีแบบโอ้หน้าเด็กคือส่วนใหญ่หน้าเด็กทั้งนั้นเลยดูแลตัวเองเนี่ยนะ
อืม อ่า ใช่
อ
ครับ
ใช่ครับ
า
อ่ะเรื่องนี้เรื่องสำคัญฮะเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับขอบคุณคุณกายที่มาเปิดประเด็นนี้นะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับใน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ช่วงนี้นะครับ